บุ๊กทำไมกินเยอะจังอ่ะ
อ๋อก็
โหแล้วดูมันซื้อมาทุกคน โอ้โห
มันถูก
กินได้ อืม ตึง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  แล้วดูใครอ่ะ ดูใครอ่ะ
ดูพี่เวฟอยู่ไหน
อ๋อ
เฮ้ยเงินหมดเติมเงินดีกว่า อ่าฮ่าเติมธรรมดาไม่ได้
กรุณาเลือกรายการที่ กรุณาเลือกรายการที่ กรุณาเลือกรายการ กรุณาเลือกรายการ
เขาไม่เหนื่อยเหรอ
กรุณาหยุดเล่นกูไอเด็กเวรไอเด็กเวรไอเด็กเวร
ห้ากินข้าวที่ค่ายดีกว่าทำไมวันนี้คนเงียบกันจังเนี่ยเข้าหรือว่าเข้านอนกันหมดแล้วเอ๊ะ เอ้าไม่ใช่เพิ่งสองทุ่มเองสงสัยเขาน่าจะเล่นกันอยู่ข้างหลังหรือเปล่าหากินข้าวกันอยู่ เอ้า รถจอดอยู่ไม่มีคนอยู่ คนไปไหนกันหมดเนี่ย มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอ๊ะไฟก็เปิดอยู่มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับอุ๊ย อ้าวลิลลี่ มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย เฮ้ ลิลลี่ ไม่ตอบ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันเดินอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซินิเพล็กเดินเล่นกัน
ดิวมานี่หน่อย ปามานี่หน่อย
พี่แนวนี่หน่อย
ลิลลี่ ดนตรีเงียบแป๊บหนึ่ง คู่ไหนคู่ไหนกระพริบตาหรือยิ้มก่อนคู่นั้นแพ้ แต่ถ้าคู่ไหนมองตากันและชนะ อนุญาตให้กอดกันบนเวทีนี้ ขอดนตรีแบบซึ้งๆหนึ่งแบงค์มาดูคู่นี้ไว้ถ้าแพ้แล้วบอกพี่เลยนะ
เอาแบบซึ้งๆแต่สามช่าเบาๆ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมฮะ
ไอ้ฟุกมันแกล้งแพ้อะ
ทำไม
เอะอะก็ยิ้มเอะอะก็ยิ้มมึงอยากกอดน้องกูใช่ไหม
คู่นั้นยิ้มในคู่นี้จะท้องกันแล้วเนี่ย
มีอะไรจะพูด
มีครับ
ว่า
โอ้โห
นั่งรถคนละคันแล้วก็อย่าลืมซื้อกรรไกรนะ
ทำไมเหรอเราจะไม่ห่างกันไกล
อ้าวตัดมุกเฉย
ทำไมเจ๊ เอ้าทำไมตัดกันอย่างนี้เลย
เล่นมุกก็ไม่เฉียบเลยเวลาเล่นมุกเขาเล่นอย่างนี้
ยังไง
ลิลลี่เวลาฝนตกอย่าออกไปไหนนะ
ทำไม
เดี๋ยวจะเปียก
อ้าว
เล่นแบบตรงๆเลย
ไหนปาล์มลองเล่นดิ
โอ้ยนึกไม่ทัน โอ้ย
ตายแล้ว
อ่ะแดนเซอร์แดนเซอร์เปลี่ยนเปลี่ยนแดนเซอร์หน่อยแล้วกันไปไปไปโชคดีโชคดี
อ่าฮะ
ผลงานเพลงต่อไป
แดนเซอร์นี้ขออนุญาตลงไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวแดนเซอร์ใหม่บินตรง
โหล ฮะอ๋อเนี่ยยังกันหลอดเหรอ อืม ฮะ อะไร บ้า ไม่ไม่ โอเค อืม อ่า ฮะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับโฟนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับใครที่มีแฟนก็รักกันนานๆนะครับเขาดาวด้วยกันมีความสุขมากๆแต่ถ้าคนโสดอย่างเราคนโสดอย่างโฟนเนี่ย ก็ต้องเหงาไปอีก จะปีใหม่แล้วนะยังไม่มีแฟนอีก ไม่มีใครชอบเลยเหรอ เครียด